คะ
ครับ
วันนี้วันอะไรคะ
วันนี้ก็วันศุกร์ไง
ให้ป๋าคิดอีกรอบหนึ่ง
อ๋อวันพระวันพระ
ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะลองคิดดูดีๆ
ก็วันเกิดน้ำหนึ่งไงล่ะวันนี้
ป๋าเอาดี
ป่าล้อเล่นวันนี้เป็นวันที่เราครบรอบกันสองปีไง
ๆอืม
เดี๋ยวป่าล้อเล่น วันนี้
วันอะไรคะ
วันที่เราครบรอบกันครบหนึ่งปีไง
อืมก็ว่าป๋าจะจำไม่ได้ซะละ
จำได้ดิ โลกอ่ะเหวี่ยงให้เรามาเจอกันวันนี้
โลกเขาก็เก่งเนาะเหวี่ยงให้เรามาเจอกันนี่ถูกคู่จริงๆเลยอะค่ะป๋า
แล้ว วันครบรอบอยากได้อะไร
นี่เลย อยากได้ตัวนี้แป๊บนึงนะคะ นี่ไงกล่องจุ่ม
อืม กล่องจุ่มอ่ะยังพอคาดเดาได้นะแต่ใจคนเราอ่ะยากจะคาดเดา
ป๋าใจหนึ่งอะคาดเดาไม่ยากหรอกค่ะหนึ่งอะเชื่อมจิตไว้กับป๋าตั้งนานแล้วป๋าไม่รู้หรอ
ถึงว่าป๋านอนหลับ ฝันเห็นน้ำหนึ่งทุกวันเลยอ่ะ
อยากได้อยากได้ตัวนี้
อยากได้ก็หลับตาสิ ลืมตาได้ละ
โอ้ยอยากได้ปุ๊บก็ลอยมาเลยอะค่ะป๋า
ป๋า หาให้ได้ทุกอย่างสำหรับน้ำหนึ่งยกเว้นดาวกับเดือนเท่านั้นแหละ
ป๋าไม่ควรมีคนเดียวในโลกแล้วเนี่ยไม่รักป๋าแล้วหนึ่งจะไปรักใครเนี่ย อุ้ยน่ารักจังเลยอะ ขอบคุณนะคะ
ครับ